โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสอนการใช้งานโปร Delta Force Full Private นะครับบนเว็บไซต์ By Pro Thai นะ ก็มารีวิวล่าสุดนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ เนื่องจากตัวโปรเราเนี่ยอัปเดตฟังก์ชันเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาสอนการใช้งานแล้วก็รีวิวล่าสุดกันนะครับ ก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะสอนการตั้งค่าล็อกเป้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวเล่นโหมด Operation ให้ดูหนึ่งรอบด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยเมื่อคุณทำการเช่าตัวโปรนะครับ คุณก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ ก็แตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์เหลืองแบบนี้นะครับ เวลาการรันโปรเนี่ยจะได้ง่าย นะครับ เมื่อคุณแตกไฟล์ออกมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกที่คุณต้องเข้าไปดูนะ คือตัว Defender Control ตัวนี้ครับ กดคลิกขวา Run Admin ตัวโปรแกรมเนาะกดข้อมูลเติมเรียกใช้งานต่อไปนะครับ ก็ให้ทำการกด Disable นะครับ ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ คือเราเนี่ยก่อนจะรันโปรนะครับ แนะนำว่าให้ปิดแอนตี้ไวรัสแบบถาวรก่อนนั่นเองนะครับนะ ก็เมื่อเราปิด Defender Control แล้วนะครับ ต่อไปไปที่ติดตั้งครับทำการติดตั้งตัวโปรแกรมเสริมนะครับ ที่ชื่อว่า RTSS เนาะ นะครับ อ่ะ นี่เมื่อกี้ผมคิดว่าเปิดตัวโปรแกรมอยู่ รันขึ้นมานะครับ แล้วกด next แล้วก็กดยอมรับไป next next ยาวไปเลยนะครับนะทำการติดตั้ง install ลงไปเลยนะครับนะ อันนี้เนี่ยผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องติดตั้งตัวโปรแกรมเสริมกันด้วยนะ แล้วก็เมื่อเราปิดแอนตี้ไวรัสติดตั้งตัวโปรแกรมเสริมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหาด้านซ้ายล่างนะครับ เขียนว่า RTSSS นะครับ จะเจอตัวโปรแกรมที่เราติดตั้งไปนะครับ ไม่ใช่ .exe นะ ให้ดูชื่อยาวๆตัวนี้นะครับ กดคลิกขวาเรียกใช้งานในฐานะผู้ดูแลนะครับ เมื่อเรารันแอดมินเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ขวาล่างแบบนี้ เห็นปะ นะครับ ก็กดเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยทำการรันตัวโปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า by Pro Thai ครับ คลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมครับ แล้วก็ทำการคัดลอกคีย์มาเลย นะครับ ถ้าขึ้น pop-up แบบนี้นะครับ หลักๆ เลยดูตรงนี้ครับ Windows Defender ตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็น Disable หรือเปล่า ถ้า pop up ตรงนี้ Disable นะครับนะ Windows Defender Disable เนี่ย แปลว่าตัวโปรเรารันได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่รันตัวโปรนะครับ กด Loader แล้วกด Inject ปรากฏว่า ตัวโปรเกิดอาการจอฟ้าเนี่ย ให้เราไปที่ Windows Defender นะครับ นี่ นะครับ ไปที่ตัวปิดแอนตี้ไวรัสอะแล้วก็ไปที่อุปกรณ์ความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ใครที่รันโปรแล้วเกิดจอฟ้านะทำการกดปิดตัวนี้ครับนะ คือหลายๆคนเนี่ยบางคนเล่น Valorant หรืออะไรเนี่ยนะครับแล้วมาเล่น Delta Full เรา แล้วเปิดตัวนี้อยู่เวลารันโปรแล้วจะจอฟ้าเลย ให้ทำการปิดแล้วก็รีเครื่องหนึ่งรอบ แล้วคุณก็มารันโปรได้เลยนะครับนะ ก็วางคีย์ครับ แล้วกดล็อกอินเข้าไป นะครับ ก็จะมีเวลาเหลือแบบนี้นะครับนะ Delta Force กด Inject เลยครับ ตัวที่ผมเล่นนะครับคือ Delta Full นะครับ อันนี้เป็นคลิปสอนการใช้งานล่าสุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าตัวโปรกันนะครับ กด Inject ไปเนี่ยมันจะรอประมาณสัก1นาทีเนาะแล้วก็กดตกลง รอสถานะชีต Inject แบบนี้เราก็ทำการเปิดเกม Delta Force นะครับ มา ก็นี่เลย นะตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะ อยากให้ทุกคนเล่นโปรแล้วก็ไม่โดนแบนกันนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยชอบโดนแบน 24 ชั่วโมง โดนแบน 3 วัน เกิดจากการใช้งานล็อกเป้าที่โหดหรือคมเกินไป นะครับ ก็แล้วก็อย่างหนึ่ง เกิดจากลูกค้าเล่นโปรค่ายอื่นด้วยบางทีมันมีไฟล์โปรค่ายอื่นฝังเครื่องนะครับนะ หากเป็นไปได้ถ้าใครเล่นโปรแล้วเปิดฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆแล้วโดนแบน 24 ชั่วโมงนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปลง Windows ใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาที่โหมด Operation กันนะครับ หากใครเข้ามานะครับ แล้วปรากฏว่าตัวเมนูโปรเนี่ยมันดับหายไปนะ ไปที่การตั้งค่าไปที่กราฟิกนะครับ ปรับ Display Mode เป็นแบบ Borderless เนาะ แล้วก็หากใครเล่นโปรตัวนี้แล้วปรากฏว่ากรอบมันลอยกรอบมันโยนกรอบมันโยกโย้ยเนี่ย ให้เราปรับภาพเกมเป็นแบบต่ำไปเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง กรอบรอย หรือว่าเล่นๆไปแล้วเกิดอาการค้างอาการหลุดนะครับนะ เพราะฟังก์ชันโปรตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ย โปรมองข้างๆที่ฟังก์ชันเยอะมากๆเลยอ่ะคุณลองดูนะ เนี่ย นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาที่ player คุณกดที่โฟลเดอร์ด้านข้างเนี่ย แม่งก็จะมีหูยเนี่ยมี use visible color นะครับ ก็คือตามสีหน้าหลังกำแพงก็แล้วแต่เราจะเปิดปิด นะครับเนี่ยเห็นปะเราสามารถเซตได้หมดเลยเว้ย มึงดูดิ นะครับ เอาตรงๆนะฟังก์ชันแม่งเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพิ่ม เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ ใครที่เอาตัวโปรตัวนี้ไปเล่นโหมด Operation นะครับ ให้คุณทำการปรับ team type ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ Team All แล้วก็ การมองเห็นนะครับ ปรับไปเลยเป็น1,000 เมตรนะครับ ระยะมองผู้เล่นนะครับ AI ก็สัก1,000 เมตรอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ เราก็ปิดเลย ใครอยากเซตอะไรเพิ่มเนี่ย คุณกดรูปโฟลเดอร์ข้างๆ เนี่ย มันจะมีให้เซตเพิ่มนะครับนะ แล้วก็มองไอเทมนะครับ เราก็ ปรับระยะตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่1,000 เมตร เรดาร์ก็จะมีแบบผมนะ แล้วก็นี่มาดูที่ฟังก์ชัน MISC ดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะปรับสเกล สูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ weapon ครับ หลักๆเลยนะครับ บางคนใช้งานล็อกเป้าแล้วปรากฏว่า พี่ทำไมล็อกเป้ากดลง พี่ทำไมล็อกเป้ามันล็อกดีดลงล่างนะครับ มันเกิดจากนี่ครับ no recoil memory ตัวนี้นะครับนะ คือจริงๆอ่ะno recoil ปกติอ่ะมันจะจับตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็น memory ก็จริงแต่คือมันตรวจจับความไวเมาส์ของเรานั่นเองนะครับนะ ก็ลองเซตไปเบื้องต้นที่ 4.8 ก่อน แล้วก็ไปลองยิงดูว่ามันนิ่งหรือเปล่า ถ้าไม่นิ่งคุณก็ปรับเพิ่มขึ้นไป แต่ถ้าคุณปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วปรากฏว่า รถยิงล็อกไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าปืนกดลงคุณก็ลดลงมาแล้วกันนะครับผมจะเล่นอยู่มานี้นะ ก็เปิดมานี้อันนี้ก็ไม่เซตอะไรเพิ่ม นะครับอ่ะไปดูที่โซน aimbot ครับหลักๆเลยนะ aimbot เนี่ยก็จะเป็น เลือกล็อกได้เลยนะครับผมเนี่ยก็ จะล็อกอยู่สุ่มๆไป หรือล็อกคอก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แล้วก็ use Rigid System อันนี้ผมก็เปิดแล้วก็ประมาณนี้เลยเซต นะครับหลักๆเลยนี่ล็อกเป้าเรามาดูตรงนี้ครับ Smooth Scale ตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะใช้ 8.0 นะหรือว่า ถ้าใครใช้ 8.0 แล้วล็อกคมเนี่ยคุณก็เพิ่ม smooth นะ Human ผมใช้อยู่ 3.5 หรือ 3.6 บางทีก็ 4 ก็ว่าไปนะครับหลักๆเลยก็เวลาเล่นโปรปรับ smooth ให้สูง ขึ้นชื่อว่าตัวโปรแกรมช่วยเล่นถ้ามึงล็อกเป้าไม่เนียนหรืออะไรเนี่ยก็โดน report แบนได้เลยนะครับ ก็หลักๆก็วันนี้ก็เซ็ตเนี่ยก็ปรับ เอานะก็มารีวิวให้ดูกันมา1เกม
Make sure the mission goes smoothly. We'll be following your progress.
นับเล่นโหมด normal นะทุกคน มาครับทุกคน
We're landing. Let's review the objectives, find high-value items, and extract.
นับหลักๆเลยดู no recoil เราก็ได้นะครับ smooth พยายามปรับให้สูงเล่นประมาณสัก 7-8 เนี่ยแล้วก็ human smooth ก็ปรับนิดๆหน่อยๆ นับ 3.5 หรือ 4 ก็ได้พยายามปรับล็อกเป้าให้เนียนที่สุดคุณจะได้ไม่โดน report cooldown แบน 24 ชั่วโมง
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
มาครับ นี่
Do your job and do it well.
นะครับ ดูล็อกเป้านะครับลอง test ล็อกกับเพื่อนก่อนก็ได้มันจะเป็นล็อกแบบเนียนอะนะครับไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบอันนี้ผมปรับ scale text มันใหญ่นะ คือจริงๆถ้าใครไม่ชอบแบบใหญ่อะคุณก็ปรับมันลดลงมาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่การมองแต่ละคนนะ นี่แต่ตัวโปรเราโครงกระดูกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะครับผมอยู่ที่ แนะนำว่าถ้าเล่นโหมด Operation ปรับเป็น team all เท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเป็นชื่อคนนี่ก็จะเป็นแดงๆแบบนี้เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็เพื่อนเรา นะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูก่อนนะว่า ลดแรงดีดเรามันนิ่งหรือเปล่านะครับดู นี่นะครับ ถ้าไม่นิ่งคุณปรับได้เลย ถ้ารู้สึกว่ามันยังดีดไปนี่คุณปรับไปเลยนี่ สัก5หรือ6ก็ได้ นะครับ คือจริงๆต้อง test ยิงรัวว่ะถ้ายิงทีละเม็ดไม่รู้เรื่องหรอก นะครับผมพยายามใส่ scope แบบเต็มระบบมาเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ผมพยายาม test ยิงให้ดูเนี่ยเห็นไหม นะครับทุกคนลองดูได้ดูได้ ตอนนี้เหลือเป็นกระสุนม่วงแล้วนะ ผมเอากระสุนฟ้ามานิดเดียวเองว่ะ ไปครับผม ลูกซองยังนิ่งขนาดเนี้ยมึงดู นะครับ ลูกศูนย์เกาะเป็นกลุ่มอ่ะ ครับ โดนขโมยของหมดละ อุ้ยจริงๆเขามาแค่กระสุนไอ้นี่นะ ครับ เนี่ยลองยิงดูได้ครับเห็นปะ ปืนนิ่งเลย ครับผมพยายามจะให้ดูรถแรงดีดแบบจับความไวเมาส์นะครับนะ คือมันจะเซตตามผมไม่ได้หรอกนะครับมันขึ้นอยู่ความไวเมาส์ของแต่ละคนด้วย จะยิงให้ดูว่าถ้าอยู่ไกลๆเนี่ย เห็นปะ นะครับ เห็นปะก็คมอ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เลยหนึ่งตัว ผมยิงแหลกนะทุกคน เก็บนุ่ม ไล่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  อยู่ขวามือมึงอะ Nice bro.
Take a deep breath.
ไอ้เหี้ยโคตรง้อ